สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะพามา สปอยซีรีส์ The Good Doctor episode ที่ หก ของ season ที่ สอง แล้วนะคะ แล้วก็เช่นเดิมเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มสปอยกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญมาเม้นคุยกันได้นะ รู้สึกว่ามีคนคุยด้วยน้อยมากๆเลย ก็มาคุยเล่นกันได้นะคะ มาเม้าท์มอยเรื่องซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันเนาะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มารับชมสปอยซีรีส์ในตอนที่ หก season ที่ สอง กันได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมานะคะ ก็จะเป็นลีอากับชอนเนี่ยย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะลีอาก็ปรับตัวได้ดีนะคะ เพราะว่าชอนเนี่ยเขาเป็น เอ เอส ดี เนาะความเป๊ะในการใช้ชีวิตเรื่องจัดระเบียบบ้านเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเป๊ะอยู่ เธอแปรงฟันแล้วเธอลืมเก็บเอ่อแปรงสีฟันใช่ไหมคะ เธอก็รีบวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะเก็บแปรงสีฟันเข้าที่นะ จะได้ไม่ขัดหูขัดตาชอน พอเดินออกมานะคะ หมอชอนก็กำลังปอกแอปเปิลอยู่ เธอก็เลยบอกว่าวันนี้เธอจะแวะตลาดนะ ต้องการเอาอะไรหรือเปล่า หมอชอนก็เลยบอกว่าฝากคุณซื้อกระดาษชำระเข้ามาด้วย แล้วก็บอกระบุยี่ห้อเลยนะคะ ว่าต้องใช้แบบนี้แบบหนาสองชั้นเท่านั้นนะ แบบชั้นเดียวไม่ใช้ว่าซั่น <laughs> ลีอาก็เลยบอกว่าได้เอายี่ห้อนี้เลย แต่ก่อนที่ลีอาจะออกไปข้างนอกนะคะ ชอนก็บอกลีอาว่าให้วางกระดาษชำระให้ถูกนะคะ ก็คือให้หันเอาเอากระดาษชำระเนี่ยออกด้านนอกนะ ไม่ใช่เอากระดาษชำระหันไปด้านใน ลีอาก็เลยบอกว่าได้ได้เดี๋ยวคุณก็ใส่ให้มันถูกต้องได้เลย พูดจบเธอก็วางแก้วกาแฟไว้ที่ไอซ์แลนด์นะคะ แล้วก็เดินออกจากห้องไปเลย หมอชอนก็ทำไมไม่ล้างแล้วไปวางไว้ในเครื่องล้างจานล่ะ <laughs> ตัดมาที่โรงพยาบาลเซนต์บูนาเวนเจอร์นะคะ หมอเมเลนเดส หมอชอน แล้วก็หมอเรสนิกก็มาดูคนไข้คนหนึ่งนะ เธอเป็นนักไวโอลินนะคะ มาโรงพยาบาลด้วยอาการเจ็บนิ้ว เพราะว่าไปทาเล็บมาค่ะ หมอเรสนิกก็เลยบอกว่าอันนี้ก็เป็นอาการเล็บขบทั่วไปเลยนะ เดี๋ยวก็จะทำการเอ่อเจาะหนองแล้วก็ระบายหนองแล้วก็ให้ยาแล้วคุณก็กลับบ้านได้เลยค่ะ หมอแคลร์ก็เดินมาแล้วก็มองไปที่หมอเมเลนเดสเศร้าๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอถูกไล่ออกจากทีมหมอเมเลนเดสแล้วนะ หมอปาร์คก็เดินมาคุยบอกว่าหมอแคลร์ก็ไปขอโทษหมอเมเลนเดสสิ แต่หมอแคลร์ก็ยืนยันนะคะว่าสิ่งที่เธอทำกับลุยซ่าคนไข้เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว และเธอยืนยันที่จะไม่ขอโทษหมอเมเลนเดสนะคะ หมอปาร์คก็เลยบอกว่าแล้วคุณอยากโดนดองจากว่าที่หัวหน้าแผนกหรือไง หมอแคลร์ก็เลยบอกว่าแอนดริวอาจจะเลือกหมอลิมก็ได้นะ ยังไม่มีใครรู้เลยว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าแผนก <laughs> พูดถึงหมอลิมหมอลิมก็เดินเข้ามานะคะ บอกว่าให้หมอปาร์คกับหมอแคลร์เนี่ยเตรียมตัวเลย เดี๋ยวจะมีเคสอุบัติเหตุฉุกเฉินเข้ามานะคะ คนไข้ก็ถูกเข็นเข้ามาในห้องฉุกเฉินนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการเลือดกำเดาไหลไม่หยุดเลย หมอลิมก็เลยสั่งให้ไปตรวจนะคะ แล้วก็ให้ยาระงับเลือดกับเธอนะ แล้วก็กล้องก็แพนมาที่คนไข้ที่เป็นนักไวโอลินนะคะ เธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเธอเนี่ยเริ่มเล่นไวโอลินตั้งแต่อายุห้าขวบเลย หมอชอนก็ทำการรีดหนองออกนะคะ คนไข้ก็ร้องซีดเลย หมอชอนกับหมอเรสนิกก็ตกใจนะคะ บอกว่านี่เราฉีดยาชาคุณแล้วนะ คุณควรที่จะไม่รู้สึกเจ็บแล้วสิ เธอบอกว่ามันเจ็บบริเวณข้อนิ้วนะคะ หมอชอนก็เลยถามว่าเนี่ยคุณมีปวดกล้ามเนื้อด้วยหรือเปล่า เธอก็เลยบอกก็มีบ้างนะ ก็เล่นไวโอลินทั้งวันเลยอ่ะ มันก็ปวดคอปวดไหล่อะไรอย่างนี้ หมอชอนบอกว่าไม่แน่นะเล็บของคุณอาจจะไม่ได้เป็นเล็บขบปกติ อาจจะเป็น เล็บขบติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อนะ คุณอาจจะถึงขั้นต้องตัดนิ้วเลย คนไข้ก็ตกใจนะคะ มันถึงขั้นนั้นเลยเหรอหมอ หมอเรสนิกก็ไม่พอใจหมอชอนนะคะ เพราะหมอชอนเนี่ยทำให้คนไข้กลัวอีกแล้ว พอเดินออกมาเนี่ย เธอก็ถามว่าแล้วหมอชอนจะต้องการรักษายังไง หมอชอนก็เลยบอกว่าจะต้องผ่าเอาเนื้อของเธอไปตรวจยังไงล่ะ จะได้รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นแบคทีเรียกินเนื้อหรือเปล่า หมอเรสนิกก็เลยบอกว่าเธอเป็นนักไวโอลินนะ ถ้าเราเอาเนื้อเธอออกไปเยอะเนี่ย มันก็จะมีผลกับการเล่นไวโอลินของเธอทำแบบนั้นอ่ะ มันเหมือนกับไปตัดอนาคตของเธอเลย มันไม่คุ้มหรอกนะ หมอชอนก็บอกนะคะ บอกว่าแต่ถ้ามันเป็นไปในแนวทางที่เขาคิดว่ามันจะเป็นเนี่ย เธอถึงขั้นต้องสูญเสียนิ้ว หรือสูญเสียมือ หรือกระทั่งสูญเสียแขนเลยนะ แบบนั้นมันก็เสียอนาคตทางอาชีพนักไวโอลินของเธอเหมือนกัน หมอเรสนิกก็เลยบอกว่ามันตัวเลขสถิตินะมันไม่ถึงขั้นนั้นหรอก และเธอเลือกที่จะรักษาคนไข้ด้วยวิธีนี้ ต้องการจะถามอะไรอีกไหม หมอชอนก็ <laughs> นิ่งไปนะคะ แล้วถามหมอเรสนิกว่าปกติคุณวางกระดาษชำระหันเข้าในหรือว่าหันออกนอก <laughs> หมอเรสนิกก็งงนะคะ สำหรับเธอนะเธอได้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ แล้วก็เดินออกมานะคะ ตัดมาที่เคส อี อาร์ ของหมอลิมนะคะ หมอปาร์คกับหมอแคลร์ก็มาดูแลต่อนะ ตอนนี้คนไข้ก็หยุดเลือดกำเดาไหลแล้วนะคะ หมอปาร์คก็ถามเด็กนะคะว่าหนูเนี่ยได้สูดดมสารเคมีหรือว่าสารเสพติดอะไรหรือเปล่า ต่อหน้าพ่อแม่นะ เด็กก็เลยบอกไม่ หนูไม่เล่นสารเสพติดอะไรเลย หมอปาร์คก็เลยบอกว่ายาบางตัวนะเราก็คิดว่ามันไม่แรงแต่จริงๆแล้วมันก็อานุภาพร้ายแรงพอๆกับยาเสพติดนั่นแหละ เธอก็เลยบอกว่าก็เมื่อวันก่อนเธอแสบจมูกมาก เธอ search อาการในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปซื้อฟอร์เนสที่ร้านขายยามาสูดนะคะ หมอปาร์คก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นต้นเหตุเลยที่ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกของหนูบาง แล้วมันก็ทำให้หนูมีเลือดกำเดาไหลแล้วไหลไม่หยุด ต่อไปนี้หนูก็ไม่ต้องใช้ยาตัวนี้แล้วนะ คนไข้ก็โอเค หมอปาร์คแล้วก็หมอแคร์ก็กำลังจะปล่อยให้คนไข้กลับบ้านนะคะ พอเธอกำลังจะลุกลงจากเตียงเนี่ย เธอก็มีอาการแน่นหน้าอก แล้วเธอก็อ้วกออกมาเป็นเลือดเลยนะคะ หมอแคลร์กับหมอปาร์คก็ตกใจเลย ตัดมาที่ทางเดินนะคะ หมอชอนก็วิ่งมาคุยกับหมอแคลร์นะคะ แล้วก็บ่นหมอเรสนิกบอกว่าเนี่ยทำไมหมอเรสนิกไม่ยอมตรวจคนไข้ตามวิธีการของเขา เพราะว่าถ้าเธอเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อจริงๆเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะ ถึงขั้นต้องตัดแขนเลยทีเดียว หมอแคลร์ก็เลยบอกว่าบางทีก็อาจจะตรวจไม่คุ้มก็ได้นะ ตามเปอร์เซ็นต์ที่หมอเรสนิกบอกเนี่ยมันก็จริงอยู่นะ ทั้งคู่เดินผ่านห้องน้ำนะคะ หมอชอนก็เลยนึกอะไรขึ้นมาได้ เขารีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะ หมอแคลร์ก็ตกใจเลย ชอนมาทำอะไรในห้องน้ำหญิง หมอชอนก็เลยบอกว่านี่ไง กระดาษชำระมันหันออกนอกนะ ลีอาเนี่ยหันผิดมาตลอดเลย แคลร์ก็เลยบอกว่าแล้วมันสำคัญยังไงล่ะ ต้องวิ่งเข้ามาดูในห้องน้ำหญิงเนี่ย ชอนก็เลยบอกว่าก็การติดตั้งสุขภัณฑ์รวมถึงกระดาษชำระเนี่ยก็ต้องติดตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นการแขวนกระดาษทิชชู่แบบเนี้ยมันก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วไง สิ่งที่เลอาทำอ่ะมันผิด แคลร์ก็แบบกุมหัว ชอน ชอนก็ไปคุยกับลีอาไหมล่ะ ก็แค่คุยบอกว่าให้ลีอาเนี่ยแขวนกระดาษทิชชู่หันกลับด้านมา หมอชอนก็แย้งหมอแคลร์นะคะ แล้วที่หมอแคลร์ทะเลาะกับหมอเมเลนเดสเนี่ยได้ไปคุยกับหมอเมเลนเดสหรือยัง หมอแคลร์ก็เลยบอกว่ายัง ก็ฉันไม่ผิด ฉันจะไม่ขอโทษนะ หมอชอนก็เลยบอกว่านั่นหมายความว่าคุณคิดถูกไง คุณถึงไม่ไปคุยกับหมอเมเลนเดสน่ะ แคลร์ก็บอกว่าใช่ ชอนก็เลยบอกว่าใช่ ผมก็คิดถูกไง ผมเลยไม่จำเป็นที่จะต้องขอโทษลีอา พูดจบเขาก็เดินออกไปเลยนะคะ แคลร์ก็ถอนหายใจ ตัดมาที่บ้านของหมอกลาสแมนนะคะ ตอนนี้หมอกลาสแมนก็กลับมาบ้านแล้ว แล้วก็มีนางพยาบาลเนี่ยมาสอนหมอกลาสแมนว่าเนี่ยใช้ไม้พยุงเนี่ยมันต้องเดินอย่างนี้นะ คุณต้องมั่นใจว่าเท้าของคุณเนี่ยแนบพื้น คุณจะได้ไม่ล้มนะ หมอกลาสแมนก็บอกโอ๊ยเขาไม่ใช้มาหรอกนะ น่ารำคาญ เขาเดินปกติได้เลย แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงกริ่งหน้าประตูของหมอกลาสแมนดังขึ้นนะ เขาก็เดินไปเปิดประตู คนที่มากดกริ่งก็คือเดบบี้นั่นเองค่ะ เธอเอาซุปมาให้หมอกลาสแมนนะคะ แล้วทั้งคู่ก็นัดเดทกันครั้งที่สองนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ตัดมาที่ห้องพักคนไข้นะคะ หมอเรสนิกกับคนไข้คนนี้นะคะ ที่เป็นนักไวโอลินเนี่ย ก็กำลังคุยกันเรื่องของหมอเรสนิกเลยนะ หมอเรสนิกเลยบอกว่าเธอเป็นนักธนูเก่าด้วยนะ ยิงธนูมาถึงเจ็ดปี แล้วก็ซ้อมเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยด้วย เล่นโหดมากๆ หมอชอนเดินผ่านมานะคะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยคนไข้มีไข้นะหมอเรสนิก ผื่นบริเวณนิ้วของเธอก็ขยายวงกว้างแล้วเนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนเธอไม่ได้เป็นแค่โรคเล็บขบแล้วล่ะ หมอเรสนิกก็เลยบอกว่าก็ใช่เธออาจจะดื้อยาก็ได้ไง หมอชอนก็บอกว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เขาเดินมาพูดกับคนไข้นะคะ บอกว่าเพื่อให้ชัวร์เนี่ยว่าคุณไม่ได้เป็นแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ย เราก็จะต้องตัดเนื้อของคุณในส่วนลึกเนี่ยเพื่อมาตรวจนะ หมอเรสนิกตอนนี้ก็ยืนขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่าหมอชอนไปคุยกันข้างนอกหน่อยได้เปล่า ทั้งคู่ก็พากันมาคุยด้านนอกนะคะ หมอเรสนิกต่อว่าหมอชอนนะคะ บอกหมอชอนเนี่ยดูเหมือนจะอยากจับมือคนไข้จังเลยนะ หมอชอนก็เลยบอกก็คุณดูเหมือนจะไม่อยากนะ ทำไมล่ะ ทำไมไม่ตัดชิ้นเนื้อเธอตรวจ จากที่เราตัดแค่ชิ้นเนื้อนิดเดียวเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องตัดชิ้นเนื้อที่มันใหญ่ขึ้นไง เพื่อรักษามือของเธอไว้ หมอเรสนิกก็เลยบอกว่าชอน คุณเป็นหมอเนี่ยคุณก็ต้องรู้นะว่าเวลาไหนควรพูดอะไรที่จะทำให้คนไข้กลัวหรือเปล่านะเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของคุณเลย แต่ระหว่างนั้นหมอชอนก็เลยบอกว่าอุณหภูมิร่างกายของเธอเนี่ยขึ้นมาร้อยฟาเรนไฮต์แล้วมันขึ้นมาสององศาเลยในระหว่างที่เราเถียงกัน หมอเรสนิกก็ตกใจนะคะ เธอเริ่มคิดแล้วว่าคนไข้คนนี้อาจจะเป็นแบคทีเรียกินเนื้อเหมือนที่หมอชอนวินิจฉัยตอนแรกจริงๆนะคะ ตัดมาในห้องแลบนะคะ ทั้งหมอเรสนิกกับหมอชอนก็มาดูเอ่อเนื้อเยื่อที่ตัดมาจากปลายนิ้วของนักไวโอลินนะ หมอเมเรนเดสก็เลยเดินเข้ามาถามว่าเจออะไรหรือเปล่า ทั้งคู่ก็เลยบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ หมอเมเรนเดสก็เลยมาชี้ให้เห็นว่าเนี่ยเห็นบริเวณขอบรอบนอกหรือเปล่า เป็นไปตามที่หมอชอนวินิจฉัยเลย หมอชอนคิดถูกแล้ว หมอเรสนิกก็น่าเสียเลยนะคะ เธอกลัวที่จะต้องตัดมือคนไข้จริงๆนะ ตัดมาในห้องผ่าตัดนะคะ ทั้งหมอเรสนิก หมอเมเรนเดส แล้วก็หมอชอนก็มาช่วยผ่าตัดเนื้อที่ตายบริเวณนิ้วของคนไข้นักไวโอลินนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนื้อตายของเธอค่อนข้างแผ่ขยายวงกว้างแล้วนะ หมอเรสนิกก็เลยบอกว่าเราก็ยังช่วยให้เธอขยับนิ้วได้ฟรีสไตล์อยู่นะ ถ้าเราเล็มเนื้อตายดีๆนะ หมอเมเรนเดสก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำสุดความสามารถเลย แล้วก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าดูอาการเธออย่างใกล้ชิดเลยแหละ หมอเรสนิกก็พยักหน้านะคะ เธอจะเป็นเจ้าภาพเคสนี้เองค่ะ ตัดมาในห้องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ หมอแคลร์กับหมอปาร์คก็มาสแกน เอ่อตัวคนไข้ไลลี่นะคะ เด็กผู้หญิงที่มีเลือดกำเดาออกที่จมูกเมื่อตอนเช้าเนาะ ทั้งคู่คุยกันไปคุยกันมานะคะ ก็เหมือนจะเกิดบรรยากาศมาคุนะคะ โต้เถียงกัน หมอแคลร์เนี่ยบอกว่าหมอปาร์คเนี่ยตัดสินใจทางการแพทย์โน้มเอียงนะ เพราะว่ามองคนไข้ในมุมที่คุณเป็นพ่อไง แต่ว่าฉันเนี่ยฉันเข้าใจคนไข้เพราะฉันก็มีชีวิตที่ใกล้เคียงกับไลลี่เลย เธอเป็นเด็กที่ไม่สนใจการเรียนเพราะว่าครอบครัวของเธอมันห่วยยังไงล่ะ หมอปาร์คก็เลยบอกว่าคุณจะเอาอดีตของคุณมาตัดสินคนไข้แบบนี้ก็ไม่ถูกนะ คุณบอกว่าผมตัดสินใจทางการแพทย์โน้มเอียง คุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเคสมากเกินไป แล้วแบบนี้ไม่เรียกว่าโน้มเอียงหรือไง พอผลสแกนออกมานะคะ ก็ปรากฏว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยนะคะ เป็นเหมือนที่แม่ของคนไข้พูดเลยค่ะ เธอคิดว่าการที่ไลลี่ป่วยเนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจจากพ่อแม่นั่นเองค่ะ หมอแคร์ก็จ่อยเลยนะ แต่กลับมาที่บ้านของชอนนะคะ ชอนกลับมาล้างมือในห้องน้ำเนี่ยก็เห็นว่าลีอายังคงใส่กระดาษชำระผิดด้านอยู่นะ แต่ตอนนี้ลีอาก็รีบนะคะ เพราะว่าเธอต้องออกไปเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์กับเพื่อนนะ หมอชอนก็เลยบอกว่ามันไม่ได้มีแค่กระดาษชำระนะสิ คุณอะวางรีโมทผิดที่ด้วย ทำไมถึงไม่วางรีโมทไว้ในถาดล่ะ คุณวางรีโมทไว้บนโซฟานะเดี๋ยวมันก็กระจาย แล้วผมก็จะหารีโมทไม่เจอ ลีอาตอนนี้ก็ขึ้นนะคะ ระเบิดอารมณ์ใส่หมอชอนเลยบอกว่าโอ๊ยทุกอย่างในบ้านมันต้องเป็นระเบียบ ซักผ้าก็ต้องใช้ผงซักฟอกสองก้อน กระดาษชำระก็ต้องใช้แบบหนาพิเศษสองชั้น ฉันก็ปรับชีวิตตามคุณทุกอย่างแล้วนะ แต่ทำไมคุณไม่หยวนให้ฉันบ้างเลย หมอชอนก็สะดุ้งเลยนะคะ ที่ลีอาตะคอกใส่ เขาก็น้ำตาซึมๆเหมือนจะร้องไห้ ลีอาก็เลยตกใจแล้วก็รีบเข้าไปขอโทษหมอชอนนะคะ บอกว่าโอ้ฉันขอโทษนะชอน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทะเลาะกับคุณเลย ขอโทษจริงๆ ตัดมาในห้องฉุกเฉินนะคะ พ่อของไลลี่เนี่ยก็อุ้มไลลี่กลับเข้ามาในห้องฉุกเฉินอย่างด่วนเลย หมอแคลร์ก็รีบเข้าไปดูนะคะวินิจฉัยว่าไลลี่ตอนนี้เนี่ยมีอาการติดเชื้อแล้วล่ะ เดี๋ยวจะต้องส่งตรวจเพื่อดูให้ละเอียดนะคะ พ่อคนไข้ก็เลยถามว่าแล้วมันเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะ หมอแคลร์ก็เลยบอกว่าหมอก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ให้ไปตามหมอปาร์คแล้วก็หมอลิมด่วนเลย ตัดมาที่เคาน์เตอร์พยาบาลนะคะ หมอปาร์คแล้วก็หมอแคลร์ก็เอาผลมารายงานหมอลิมนะคะ หมอปาร์คบอกว่าผลแลบเนี่ยมันปกติมากๆเลย แต่ว่าหมอแคลร์ก็เลยบอกว่าแต่ผลสแกนเนี่ยเราเห็นเงาจางๆบริเวณหลอดอาหารของคนไข้นะ เธอสันนิษฐานว่าเนี่ยอาจจะเป็นเนื้องอกก็ได้ จนมันไปปิดกั้นทางเดินหายใจแล้วก็ติดเชื้อนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็มีสองความเห็นนะคะ ก็คือความเห็นของหมอปาร์คที่คิดว่าไลลี่เนี่ยอาจจะแค่ติดเชื้อปกตินะ กับความเห็นของหมอแคลร์ที่จะเจาะหน้าอกของคนไข้เพื่อที่จะสอดกล้องไปดูนะว่าในปอดของเธอเนี่ยมีอะไรอยู่ หมอลิมก็เลยบอกหมอแคลร์นะคะว่าก็ลองเอาเรื่องผ่าตัดเนี่ยไปถามความเห็นจากพ่อแม่ดูแล้วกันว่าเขาจะรักษาวิธีนี้หรือเปล่านะ หมอแคลร์ก็รับคำค่ะ ตัดมาที่บ้านของหมอกลาสแมนนะคะ เขาก็กำลังแต่งหล่ออยู่นะคะ เพื่อที่จะนัดเดทกับเดบบี้นะทันใดนั้นก็มีเสียงกริ่งหน้าประตูเขาก็แบบไล่พยาบาลกลับเลยบอกกลับได้เลยเดี๋ยวเขาจะดูแลตัวเองเอง พอเขาไปเปิดประตูนะคะ คนที่มากดกริ่งเนี่ยก็คือลีอานะคะไม่ใช่เดบบี้ลีอาเดินเข้ามาเลยแล้วบอกว่าเธอเนี่ยกำลังทะเลาะกับชอนหนักมากเลยแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้เอาไงคุณช่วยคิดหน่อยสิหมอกลาสแมนก็เลยบอกว่าใช่หมอชอนรับมือด้วยยากมากๆแล้วตอนนี้หมอชอนเขาโอเคหรือเปล่าลีอาก็เลยบอกว่าไม่เลยฉันน่ะตะคอกใส่เขาไปแรงมากเขาเหมือนเออไปเลยล่ะหมอกลาสแมนก็บอกให้ลีอาไปนั่งนะคะแล้วทั้งคู่ก็เริ่มคุยกันหมอกลาสแมนถามว่าลีอาเนี่ยชอบชอนหรือเปล่าชอบแบบชอบจริงๆนะลีอาก็เลยบอกใช่เธอชอบชอนชอบแบบเพื่อนคนนึงเพราะว่าชอนเนี่ยเป็นคนที่จริงใจที่สุดที่เธอเคยมีในชีวิตเลยหมอกลาสแมนก็เลยบอกว่าแล้วเธอก็คาดหวังว่าเธอจะเปลี่ยนชอนในแบบของเธอนะเหรอลีอาก็เลยบอกเปล่าแต่ก็อยากให้ชอนปรับตัวเพื่อเธอบ้างหมอกลาสแมนก็เลยบอกว่าสิ่งนั้นน่ะยากมากเลยแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะทำได้หรอกนะลีอาก็เลยถามว่าแล้วเธอควรทำยังไงดีหมอกลาสแมนก็เลยบอกว่าคุณก็ย้ายออกสิชอนอ่ะก็อาจจะเสียใจนะแต่ก็แค่แป๊บเดียวแต่ยิ่งคุณอยู่อ่ะแล้ววันหนึ่งคุณไปจากชีวิตของชอนอ่ะเขาจะยิ่งใจสลายมากยิ่งขึ้นนะลีอาก็นิ่งไปนะคะตัดมาที่ห้องพักคนไข้นะคะตอนนี้หมอเรสนิกแล้วก็หมอชอนก็มานั่งเฝ้าคนไข้ที่เป็นนักไวโอลินนะคะและทันใดนั้นความดันเธอก็ตกฮวบเลยอาการเธอติดเชื้อรุนแรงนะคะตอนนี้เนื้อตายเนี่ยมันกินลามไปจนถึงกระดูกแล้วห วิธีการเดียวที่จะรักษาชีวิตของเธอไว้ก็คือการตัดแขนทิ้งค่ะ โอ้ my god จากเป็นแค่เนื้อตายบริเวณนิ้วนะคะ กลายมาเป็นจะต้องตัดแขนทิ้ง นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะสำหรับนักไวโอลิน หมอเรสนิกน่าเสียเลยค่ะ เธอน่าจะเชื่อหมอชอนตั้งแต่แรกนะ มาในห้องผ่าตัดค่ะ หมอเบเลนเดสก็ทำการเฉือนเอาแขนทางขวาของนักไวโอลินออกไปแล้วนะคะ เธอได้เสียแขนของเธอไปอย่างจริงจังเลยนะ หมอเรสนิกเสนอหมอเมเลนเดสนะคะว่าเราลองเอาเธอเข้าไปอยู่ในห้องออกซิเจนไหม เพราะว่าในห้องนั้นน่ะจะทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายของเธอเนี่ยไม่ลุกลามแล้วก็ไม่แพร่กระจายไปในอวัยวะส่วนอื่นๆนะคะ หมอเมเลนเดสก็เลยบอกว่าแบบนั้นมันเสี่ยงนะว่าถ้าเกิดเธอมีภาวะติดเชื้อหรืออะไรขึ้นมาหรือว่าความดันตกแบบเมื่อกี้อีกเนี่ยเราจะเข้าไปช่วยชีวิตเธอไม่ทันเลย หมอชอนก็เลยบอกว่าถ้าเรามีคนเข้าไปอยู่ในห้องนั้นกับเธอด้วยมันก็ไม่เสี่ยงนะหมอ หมอเลสนิกก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเธอจะเข้าไปนั่งเฝ้าคนไข้เองค่ะ หมอเมเลนเดสก็อนุญาตค่ะตัดมาในห้องผ่าตัดของหมอลิมกันนะคะ ตอนนี้ก็พ่อแม่ของไลลี่เนี่ยก็อนุมัติให้ผ่าตัดเปิดหน้าอกของลูกสาวเธอนะ ทั้งหมอลิมหมอปาร์คแล้วก็หมอแคลร์ก็ตรวจไลลี่อย่างแข็งขันเลยนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเธอเนี่ยมีอะไรอยู่ในปอดของเธอหรือเปล่า ล้วงๆควักๆกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ พวกหมอเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นเนื้องอกไงเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งหรือเปล่า จนกระทั่งภาพตัดมาในห้องพักของไลลี่ค่ะ สิ่งที่หมอผ่าตัดเจอ แล้วก็เป็นต้นเหตุสาเหตุที่ทำให้ไลลี่ป่วยเนี่ยมันคือเลโก้ค่ะ ทุกคน <laughs> ช็อกกันไปเลยที่มองชิ้นเลโก้นะคะ เธอบอกว่ามันน่าขยะแขยงจังเลย แต่เธอจะเก็บเลโก้ชิ้นนี้ไว้ทำสร้อยห้อยคอนะ หมอลิมก็เลยบอกว่าให้คนไข้เนี่ยพักผ่อนนะคะ แล้วก็พากันเดินออกไป พอหมอเดินออกไปเนี่ยทั้งพ่อแม่แล้วก็ไลลี่เนี่ยก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ พ่อแม่ก็ขอโทษไลลี่ที่คิดว่าลูกเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตนะ ไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยป่วยจริงๆ ไลลี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเลยพ่อแม่ก็อย่าทะเลาะกันก็พอ เพราะเธอมักจะหงุดหงิดเหมือนกันเลยเวลาที่พ่อแม่ทะเลาะกันอ่ะ พ่อแม่ของไลลี่ก็ตกลงนะคะ ตัดมาที่บ้านของหมอกลาสแมนนะคะ เขากับเดบบี้เนี่ยก็มาเดทกันนะ แล้วก็คุยกันอย่างออกรสเลยเรื่องของภาพยนตร์นะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีนะคะ ทั้งคู่ก็เริ่มจูบกันนะ เดบบี้ก็ชวนหมอกลาสแมนว่าเราไปเดินเล่นไหม จะได้พูดคุยกันเพิ่มมากกว่านี้ หมอกลาสแมนก็เลยบอกข้างนอกมันหนาวนะสิ เดบบี้ก็เลยบอกก็เดินขึ้นไปบนห้องของคุณไง หมอกลาสแมนก็ตกลงนะคะ แต่ในระหว่างที่กำลังจะเดินขึ้นไปเนี่ยหมอกลาสแมนก็ล้มลงนะ อยู่ๆเขาก็แขนขาอ่อนแรงแล้วก็มีอาการปวดหัวขึ้นมาค่ะ แต่กลับมาในห้องออกซิเจนนะคะ ตอนนี้คนไข้ก็ฟื้นแล้ว หมอเรสนิกก็รายงานผลการผ่าตัดนะคะ บอกว่าเราก็ผ่าตัดคุณหลายครั้งมากๆเลย เพราะว่าจากที่ตอนแรกมันเป็นแค่บริเวณปลายนิ้วเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องถึงขั้นจะต้องตัดแขนคุณทิ้งแล้วค่ะ คนไข้ก็ตกใจเลยนะคะ เธอหันไปมองแขนของเธอแล้วเธอก็พบว่าแขนของเธอถูกตัดจริงๆ เธอร้องไห้เสียใจเลยนะคะ เธอหันไปเห็นหมอชอน เธอก็เลยบอกว่าหมอชอนน่ะบอกคุณแล้วนะว่าเธอน่ะเป็นแบคทีเรียกินเนื้อ ทั้งหมดนี้ที่เธอต้องโดนตัดแขนน่ะมันเป็นความผิดของคุณ เธอไล่หมอเรสนิกออกจากห้องไปนะคะ แต่หมอเรสนิกก็บอกว่าเธอยังออกจากห้องไปไม่ได้นะ ทั้งคู่ก็เลยต้องนั่งร้องไห้กันสองคนในห้องอย่างนั้นค่ะ โอ้ยเป็นซีนที่แบบลองคิดดูถ้าเราตื่นมาแล้วเราแขนหายเราก็คงเสียใจเหมือนกันน่ะ อืม สงสารแจ๊สแล้วก็สงสารหมอเรสนิกด้วยเหมือนกันนะคะ ตัดมาที่ระเบียงนะคะ หมอเรสนิกก็มานั่งทำใจอยู่นะ หมอเมเลนเดสเห็นเข้าก็เลยมานั่งชวนคุยให้กำลังใจหมอเรสนิกค่ะ เขาเล่าเรื่องอดีตของเขาให้หมอเรสนิกฟังนะคะ บอกว่าสมัยที่เขาเป็นแพทย์ฝึกหัดตอนปีสองเนี่ย เขาก็มีเพื่อนร่วมรุ่นคนนึงเป็นผู้หญิง พี้ยน แต่เธอเก่งมาก ฝีมือการผ่าตัดของเธอน่ะไม่มีพลาดเลย หมอเมเลนเดสเผลอเอาตัวเองเข้าไปแข่งกับเพื่อนร่วมรุ่นคนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ได้ดีกว่าเธอให้เก่งกว่าเธอนะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็มารู้ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยไม่ได้แข่งอะไรกับเขาเลย เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกฝน การท่องจำแล้วก็การถามอาจารย์หมอเลสนิกก็เลยถามว่าแล้วตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง หมอมาเลนเดสก็เลยบอกว่าตอนนี้หมอลิมก็เป็นศัลยแพทย์ฝีมือดีของโรงพยาบาลเรายังไงล่ะ พูดจบเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็ตบบ่าให้กำลังใจหมอเลสนิกนะคะ ตัดมาในลิฟต์นะคะ หมอแคลร์ก็มายืนรอลิฟต์อยู่ พอลิฟต์เปิดออกคิดว่าหมอแคลร์จะเจอใครคะ ตอนนี้คู่ปรับของหมอแคลร์ก็คือหมอเมเลนเดสค่ะ และใช่หมอแคลร์ก็เจอหมอเมเลนเดส และในลิฟต์ก็มีหมอลิมด้วยนะคะ หมอแคลร์ก็เดินเข้าไปในลิฟต์ หมอลิมก็เลยชมหมอแคลร์ว่าวันนี้เนี่ยทำได้ดีเยี่ยมมากเลย หมอแคลร์ก็ขอบคุณนะคะ พอลงมาถึงด้านล่างเนี่ย เอ่อ หมอแคลร์ก็กำลังจะเดินออกไปนะคะ แต่เธอก็หมุนตัวหันกลับมาบอกบางอย่างกับหมอเมเลนเดสนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าหมอแคลร์จะขอโทษหมอเมเลนเดสหรือเปล่า แต่ว่าเธอบอกว่า good night นะคะ <laughs> แล้วก็รีบเดินออกไป หมอเมเลนเดสก็เลยพูดกับหมอลิมนะ บอกว่าหมอแคลร์เนี่ยก็เป็นหมอดีนะ แต่ว่าเธอก็ชอบตัดสินใจพลาด เนี่ยถ้าเธอพูดขอโทษเขานะ เขาก็จะรับเธอกลับเข้าทีมแล้วล่ะ หมอลิมก็ยิ้มนะคะ เธอชวนหมอเมเลนเดสว่าไปหาเบียร์กินกันเปล่า หมอเมเลนเดสก็ไปดิ ตัดมาที่บ้านของหมอชอนนะคะ หมอชอนก็ลงเวรกลับมาถึงบ้านแล้ว เปิดห้องมาเขาก็เจอเข้ากับลีอากำลังนั่งรอเคลียร์อยู่นะคะ ลีอาบอกว่าเธอขอโทษด้วยนะที่ไปตะคอกใส่ชอนแบบนั้น แล้วก็เธอสัญญานะว่าเธอจะไม่ตะคอกแบบนั้นใส่หมอชอนอีก แล้วก็จะปรับพฤติกรรมต่างๆที่หมอชอนบอกให้เธอปรับนะ หมอชอนก็ยิ้มค่ะ ลีอาก็บอกว่าแต่เธอมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะหมอชอน เธอน่ะไม่อยากเปลี่ยนหมอชอนหรอก แล้วก็ไม่อยากให้หมอชอนมาเปลี่ยนเพราะเธอ แต่ว่าก็อยากที่จะให้หมอชอนเนี่ยประนีประนอมให้เธอหน่อยนะ หมอชอนก็เลยบอกว่าเขาน่ะใช้ทิชชู่ชั้นเดียวไม่ได้จริงๆ <laughs> ลีอาก็เลยบอกว่าใช่เรื่องทิชชู่น่ะฉันก็เห็นด้วยนะที่มันจะแพงขึ้นมาหนึ่งเหรียญห้าสิบเนี่ยมันก็คุ้มค่าแหละ ชอนก็ยิ้มนะคะ เขาบอกโอเคเขาจะประนีประนอมค่ะ ลีอาก็เลยบอกว่าโอเค ตอนนี้อ่ะฉันก็จัดข้าวของของฉันเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอากระดาษลังเนี่ยไปทิ้งนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดตำแหน่งข้าวของกันนะ ว่าตรงนี้มันวางตรงนี้ตรงนี้เธอจะได้จำไว้นะ ชอนก็เลยบอกโอเค ผมชอบไอเดียนี้ ลีอาก็เดินเอาขยะไปทิ้งนะคะ พอชอนก็เดินเข้าไปในห้องน้ำนะคะ แล้วเขาก็เห็นที่แขวนกระดาษทิชชู่อีกหนึ่งม้วนนะคะ แล้วก็มีทิชชู่เนี่ยวางหันออกตามที่หมอชอนต้องการแล้วนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้ในห้องน้ำเนี่ยก็มีทิชชู่ทั้งหันเข้าแล้วก็หันออกเลย <laughs> เป็นไอเดียที่น่ารักของลีอามากๆเลยนะคะ หมอชอนก็บอกว่าเขารักไอเดียนี้มากเลย แล้วเรื่องก็ตัดจบค่ะ ตอนนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ เป็นจุดเริ่มต้นความรักของทั้งชอนแล้วก็ลีอานะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องปรับตัวเข้าหากันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อี พี หน้าเนี่ยหมอชอนจะเจอคนไข้แบบไหน แล้วก็ความสัมพันธ์ของคู่จะเป็นไปยังไงนะคะ ก็มาติดตามกันได้ใน อี พี หน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。